เอาละครับ แล้วในคลิปนี้ผมก็จะมาโปรโมทให้คนนี้มั่ง นี่จะเป็น อี พี ต่อไปก็อยากจะโปรโมทให้ ก็ได้แน่นอน ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนั่นแหละ แต่ว่าเพราะทำเกี่ยวกับนี่เลย นี่ผม ที่ผมชอบที่สุดก็เป็นโอชิโนโกะแหละ แต่ว่า เผลอว่าก็โดนข้ามเมื่อตอนตอนแรกนะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะตอนที่หนึ่งแหละ เออ แต่ว่าอย่าพูดเรื่องนั้นก่อนจะดีกว่า ก็จะมาโปรโมทแหละ ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะ นี่ไงผมก็โปรโมทให้เธอคนนี้เพราะว่า ผมก็อยากจะโปรโมทอยู่เนาะ เพราะว่าผมก็ ผมให้กำลังใจกำลังใจเธอให้ได้ ผมก็ ผมก็อาจจะเข้าใจว่าถ้าอยากจะโปรโมทก็ขอได้ แต่ผมอ่ะ แต่ผมเข้าใจ ที่เราอ่ะ อาจจะเข้าใจที่สิ่งที่ที่รู้นั่นแหละ ยังไงผมก็ ผมก็จะโปรโมทให้ทุกคนเลยแหละ อันนี้ก็โปรโมทให้แล้วนะ ก็อย่าก็อย่าลืมโปรโมทกลับด้วย ไปก่อนนะ บาย